มาครับท่านผู้ชม เดี๋ยววันนี้ผมจะพาไป test เรือท้องแบนทรงกระบะที่ว่าผมได้ test ต่อ เนาะทดลองต่อด้วยตัวเองดู ใช้เศษเหล็กครับ ใช้เหล็กแผ่น หนา ศูนย์จุดแปด มิล เรือความยาวรวม สิบเอ็ด ฟุตครับ ท้องกว้าง เก้าสิบ เซน แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าเนาะอันนี้เขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวลองมา test ดูครับนี่ครับแม่น้ำปราจีนบุรี ต้นแม่น้ำปราจีนบุรีโอเครถจอดแอบเรียบร้อย เดี๋ยวลอง test ดูครับเดี๋ยวผมเอาเรือลงน้ำก่อนเดี๋ยวจะถ่ายให้ชมอีกทีหนึ่ง โอเคครับ โอเคเลยครับเอาเรือลงน้ำเรียบร้อยแล้ว เรือก็ลอยดีอยู่ครับ balance เรือน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวลองเอาไปขับดูครับผม ไอ้น้ำที่เข้าเรือนี่ตอนผมใส่น้ำมันเข้าทางหัวเรือนะครับมันล้นกาบขึ้นมา ไม่ได้รั่วนะครับเนี่ย ยังไม่ใช่น้ำรั่ว แต่น่าจะมีรูรั่วอยู่ครับเดี๋ยวค่อยไปยาอีกรอบหนึ่ง โอเคเลยครับ เรือก็วิ่งดีอยู่ครับขึ้นน้ำก็ดี พอสมควรอยู่ ก็ใช้ได้เลยครับ โดยรวมก็โอเคอยู่ครับผม เรือก็ถือว่าใช้ได้เลยความเร็วที่ทำได้ก็ไม่เร็วมากครับแต่ก็ พอใจในระดับหนึ่ง เพราะว่าไม่เคยทำเรือมาก่อนเหมือนกัน ก็หัดทำครับทำไปเรื่อยๆฝากกดติดตามรับชมช่องด้วยนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ